ตั้งกล้องลง เก็บภาพบรรยากาศ ตั้ง ส่วนใหญ่ก็จะลอยที่หน้าวัด
พิษณุโลกงามพุทธชินราชงามสถิต
วัดโพ ลอยจากวัดโพ
มงคล อารามเรืองวิหารสะพรานช่อฟ้า สูงเสียดนภาและละลานเวหน เพียงจำลอง สวรรค์ชลาตาชานเมืองบน น้ำยมนานสาดฟัง วัง เว คล้ายดังเพลง บ่มบทยุค
เดี๋ยวไปรอดูในพระราชวังจันทร์นะครับ
ล โอ้เมืองนเรศวร
มีศิลปินอยู่ฝั่งซ้ายมือ
เคยอวนคงชื่อลือล้น
คอนเสิร์ตจะอยู่ฝั่งขวา
พ้นจากทาสคืนเป็นไทย เริงน้ำใจชาติสกล มวลพิษณุโลกชน เคย อุทิศกายลายเอาเลือดรินฝากดินฝากฟ้าป้องชาติ แสนช้ำหวาน ได้เนื้อบ้านเปรียบเทียบเทียมลาย ซึ้งใน น้ำใจชาวราชเอ๋ย ช่ำธรรมชาติเคยชื่นชูชูใจ นครไทยใสสนิท เมืองมิตรไมตรี วัดโบสถ์เป็นสี บางระกำคนเชิญ พรหมที่รามวังทอง
นี่ครับ
แสนประเสริฐบางกระทุ่ม เขียวชาอุ่ม
ทอดเนี่ยเดินผ่านไปเลยไม่ต้องอยู่
นำพาความรักสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขาโอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากเดินตายไม่คิดว่าคนที่อยู่
เราเดินผ่านไปไม่ต้อง
ไม่ กลัว เมื่อมันเราจะรักและหัวใจเอาเขาไว้
นี่นะครับแล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นการประดับไฟนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
การประดับไฟ
Okay, okay, okay. Dup, da, da, da. Dup, dup, da, di, da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Na, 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 na. You'll be alright, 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 oh, okay, okay, okay. I'll be okay, alright, alright,
ครับ กลัวฉุกเฉิน
alright, alright, alright,
ต้องติด
okay, okay, okay.
นู่นนะกระทง คนลงไปลอยครับ
เราก็เลยไม่รู้ว่า
ข้างหน้านะครับที่ว่าจะเป็นจุดไฟเยอะๆจะเป็นกระทงที่
เขาเริ่มลอยไง
ประชาชนเริ่มลอยกันแล้วนะครับ
เออในไทยนะคนเริ่มลงมาลอยเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปดักนู่นนะตรงใต้สะพานสถานี คนลอย
Alright, alright, alright.
เจอกัน
Okay, okay, okay.
นี่นะครับหนุ่มน้อยพาผู้ปกครองพาหนุ่มน้อยมาลอยกระทงด้วย
ให้ คนเยอะๆมันดึกๆส่วนใหญ่จะมาลอยช่วงไหนกัน
2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับ
นะ
2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
เออ ไม่ถ่าย
เที่ยงคืน
I'll be okay.
การประกวด มีแต่ส่วนน้อยครับ เดินเดินซื้อของลอยกระทงแล้วก็กลับบ้าน
บรรยากาศกระทงลอย ดูบรรยากาศกระทงลอยในแม่น้ำแบบใกล้แม่น้ำเลย ลงไปตั้งกล้อง เพื่อได้เห็นกระทงปล่อยลอยมา
นะครับบรรยากาศฝั่งนู้น เออทางนี้นะ
ขึ้นไปลงตรง
งามพิษณุโลกงามพุทธชินราชงามสถิตมิ่งมงคล อารามเรืองวิหารสครานช่อฟ้า สูงเสียดนภาและละลันเวหน เพียงจำลองสวรรค์ชะลอตาฉันเมืองบน น้ำยมนานสาดฟัง วั เว คล้ายดังเพลง บ่มบทยุคน โอ้เมืองนเรศวร เคยอวนพุ่งชื่อลือล้น พ้นจากทาสคืนเป็นไทย เริงน้ำใจชาติสกล มวลพิษณุโลกชน เคยพลี อุทิศกายเมื่อลายเอาเลือดรินฝากดินฝากฟ้าป้องชาติ แสนช้ำหวาน ได้เนื้อปานเปรียบเทียบเทียมลาย ซึ้ง ใน น้ำใจชาวราชเอ่ย ช่ำธรรมชาติเคยชื่นชู ชูใจ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
นครไทยใสสนิท เมืองมิตรไมตรี วัดโบสถ์เป็นสีบางระกำคนเชิญ พรหมที่รามวังทองเอ่ย แสนประเสริฐบางประทุม เขียวชาอุ่ม นาเขียวชาละอุ่ม และเห็นเนินมะปรางชาตรการน้ำตกซาซานซาบซานจับใจ
นี่นะครับ ยามเย็นๆยามค่ำคืนนะครับรถราง
นครไทยใสสนิท เมืองมิตรไมตรี วัดโบสถ์เป็นสี บางระกำคนเชิญ พรหมที่รามวังทองเอ่ย แสนประเสริฐบางประทุม เขี ยว
น้ำสองฝั่งเลย
ชาอุ่ม นาเข
ฝั่งสองฝั่งี
ยวชาละอุ่ม และเห็นเนินมะปรางชาตรการน้ำตกซาซานซาบซานจับใจ งามพิษณุโลกงาม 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 งามพิษณุโลกงามพุทธชินราชงามสถิตมิ่งมงคล อารามเรืองวิหารสครานช่อฟ้า สูงเสียดนภาและละลันเวหน เพียงจำลองสวรรค์ชะลอตาชันเมืองบ
ได้แค่ 5 วัน
นน้ำยมนานสาดฟัง วัง เวงคล้ายดังเพลง บ่มบทยุคน โอ้เมืองนเรศวร เคยอวนคงชื่อลือล้น พ้นจากทาสคืนเป็นไทย เริงน้ำใจชาติสกล มวลพิษณุโลกชน เคยพลี อุทิศกายเมื่อลายเอาเลือดรินฝากดินฝากฟ้าป้องชาติ แสนช้ำหวาน ได้น้ำมันเปรียบเทียบเทียมเล
สวยดีนะ
ย
เออ
ซึ้
ตรงนี้ก็สวยนะเห็นไปถึงสะพาน
งใน น้ำใจชาวราชเอ๋
อันนี้ก็จะมี
ย
ประชาชนเขาเอาจะมาปลูกของอาหารถวายพวกนั้นพวกนี้
ทำธรรมชาติเชยชื่นชูชูใจ
นี่ก็เป็นบรรยา
ชาชน
ไม่รู้เรื่องอะไร
ร่วมกันลอยกระทงนะครับ จะเป็นกระทงสายสวยๆเลยนะครับ
เมืองมิตร
ของฝั่ง
อยากให้เห็นสะพานนู้นด้วยอะสะพานสวยดีเปลี่ยน
ไมตรี วัดโบสถ์เป็นสี
เขาจะเปลี่ยนสีสะพาน
บางระกำคน
ฝั่ง
สะพานเขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อย
สะพานฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นสะพานพระราชวังจันทร์นะครับ จะเปลี่ยนแสงไฟสีสวยๆไปเรื่อยๆนะครับ
สะพานสวยดี
แสนประเสริฐบางประทุ
เป็นน้ำ น่าจะเป็นจอ
เขี
จอ
จอเอาเป็นจอไปตั้งเป็นแพนะ
ยว ชาอุ่ม
หน้าบ้าน
นาเขียว ชาลาอุ่มและเห็นเนินมะปรางชาตรการน้ำตกซาซานซาบซานจับใจ
ตรงนู้นก็จะเป็น
นครไทยใสสนิท เมืองมิตรไมตรี วัด